สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ yada อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเรื่องเล่าอีกเช่นเคยค่ะ แต่เรื่องเล่าในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเล่าที่ อ๋อ จริงๆ yada เคยเจอมาเยอะมากนะคะ ตั้งแต่ตอนที่เริ่มต้นนะคะ มาเป็นตัวแทนใหม่ๆ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังพบอยู่นะคะ ทุกท่าน ซึ่ง เอ่อ เรื่องนี้นะคะ หลายคนนะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเรา yada ก็เข้าใจนะคะว่า ในช่วงเวลาที่เราแบบทั้งปีเนี่ยเราทำเบี้ยสุขภาพ เรา เราจ่ายเบี้ยสุขภาพไปนะคะ แล้วปีนั้นน่ะ ทั้งปีเราไม่ได้เคลมเลยอะค่ะ แล้วในความรู้สึกที่แบบ คือจ่ายไปเหมือนจ่ายทิ้ง แล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอจะจ่ายเบี้ยปีต่อเนี่ย เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเสียดายตังอะไรอย่างเงี้ย เอาตังไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ yada อยากจะบอกทุกท่านแบบนี้นะคะว่า ประกัน ไม่ว่าจะสุขภาพหรือชีวิตหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ทำมาเผื่อใช้นะคะ ไม่ได้ทำมาเพื่อใช้นะคะ ทุกท่าน ประกันสุขภาพ ประกันชีวิต ทำมาเผื่อใช้นะคะ ทุกท่าน อีกครั้งนะคะ ทำมาเผื่อใช้นะคะ เพราะว่า ทำไมถึงบอกว่าทำมาเผื่อใช้ เพราะว่าการที่เราไม่เป็น ไม่ ไม่ ไม่มีโรค ไม่ เอ่อ ไม่ได้ต้องนอนโรงพยาบาลเนี่ย มันเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วนะคะ จ่ายเบี้ยปีนั้นไป จ่ายทิ้งไป ไม่ป่วย ไม่เคลมเลย โอ้ย สาธุดีแล้วค่ะทุกท่าน เพราะอะไร ในช่วงเวลาที่เราป่วย ถาม มีใครไหมที่ มีความรู้สึกว่าแบบ อ๋อ ฉันอยากทำงาน ฉันแบบ เอ่อ อันนั้นอันนี้ เอ่อ เสียดาย มีแต่อยากให้ตัวเองอยากหายใช่ไหมคะ อยากให้หมอรักษาให้ดีที่สุด อยากหาย อยากเอาโรคภัยไข้เจ็บตรงนี้ออกไปเดี๋ยวนี้ ฉันอยากหาย ฉันอยากกลับมาเป็นปกติ ถูกไหมคะ แล้วถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่เลือก เราเลือกได้ กับการที่ในช่วงเวลาที่เราต้องป่วย นอนโรงพยาบาล มีคนจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ คือเรามีทุนสำรองที่ ซึ่งเป็นการทำประกันสุขภาพไว้เนี่ยค่ะ เผื่อใช้เนี่ยค่ะ อ่ะ มีบริษัทประกันถ่ายโอนความเสี่ยงไปแล้ว บริษัทประกันรับผิดชอบแน่นอน ถ้าเกิดคุณต้องป่วยนอนโรงพยาบาล แต่กับอีกกรณีนึง คือ ถ้าเราป่วย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ถูกต้องไหมคะ เราคาดการณ์ไม่ได้ ค่ารักษาพยาบาลเราก็คาดการณ์ไม่ได้ว่ามันจะเกิดขึ้นเท่าไหร่ในอนาคต แล้วถ้าเราไม่มีประกัน เงินเก็บของเราทั้งหมด และยิ่งถ้าเราตรวจเจอโรคร้ายหรืออะไรก็ตามที่มันรุนแรง ถามว่าค่ารักษาต้องใช้เท่าไหร่ นะคะ ในมุมมองยาดาเนาะ ยาดาคิดว่าโชคดีที่สุดแล้วค่ะ ที่ทำประกันแล้วไม่ได้เคลม ทำประกันแล้วไม่ได้ใช้ คือคุณโชคดีมากนะคะ แสดงว่าคุณดูแลตัวเองดีนะคะ ดูแลสุขภาพดีนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ ที่เราต้องเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น ไม่ว่าจะตรวจเจออะไรก็ตาม เราก็มีกองทุนตรงนี้สำรองไว้ เผื่อใช้ ในอนาคตเรามีตรงนี้ไว้อุ่นใจ นะคะ แล้วทุกท่านเคยเห็นหรือเปล่าคะว่าในช่วงเวลาที่หลายๆคนนะคะที่คิดแบบเนี้ยเฮ้ยจ่ายดีไม่จ่ายดีต่อดีไม่ต่อดีแล้วถ้าเกิดเราหยุดต่อ ช่วงนั้นล่ะค่ะแกปนั้นล่ะค่ะที่จะป่วย จริงไหม จริงไหม ลองไปสำรวจดูนะคะและยาดาอยากให้มองแบบนี้นะคะว่าการที่เรามีประกันเนี่ย คือไม่ได้ใช้ดีที่สุดแล้วค่ะเพราะว่าประกันเราทำมา เผื่อนะคะเผื่อได้ใช้นะคะ ถ้าไม่ได้ใช้ก็ดีไปดีแล้วนะคะทุกท่านก็ฝากไว้ให้คิดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ และถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยาดาด้วยนะคะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะทุกท่านบ๊ายบาย